สวัสดีครับ นี่ วันนี้เราจะมาย่างไส้ หรือไส้ย่าง เหมือนกันไหมย่างไส้กับไส้ย่าง
เหมือนกันนั่นแหละแต่พูดกลับกันเฉย
อ่ะ
อืมนี่ไส้ย่างดูนะครับ วันนี้จะน่ากินแค่ไหน
ๆโอ้เมื่อคืนเนี่ยไปจับเขียด
โอ้ย
จับเขียด
ถ้าเดี๋ยวเราไปนี่ฮะย่างไส้ดีกว่าฮะ อันนี้แปรงหวีหวีหวีผมให้มันเหรอ
มีเหล็กปิ้ง
หวีนะ
มีเหล็กปิ้ง
หวีนะ อ๋อหวีเหล็กปิ้ง
มีมีเหล็กย่าง
เดี๋ยวไปนั่งหวีให้มัน ตับวะเนี่ย
พี่พี่ชายเราเหรอเนี่ย
ไปนั่งหวีผมให้มันนะ
หนี
อ๋อ
เช็ดให้มันสะอาด
โอ้ยต้องต้องทำน้ำจิ้มมาแหละอย่างเงี้ย
ทำแล้ว
เออนี่นี่เอาเอา
มาแล้วเอามองมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เอาใส่ให้หมดเลยทีเดียว
เออ ทีเดียว
ใช่
อืมอือหือร้อน
ร้อน ถอดออกเลยเสื้อ
ต้องใส่แมสด้วยนะทุกคน ใส่แมสด้วยนะ
ถอดเสื้อได้ใส่แมส
ตรงนี้ อีก็ให้มันเปื้อน
ถอดเสื้อได้มันมันมันร้อน
สุกแล้วปะมีเดียมเรามีเดียมพอนะ
มีเดียมมีเดียมอันนี้อันนี้อันนี้นะ
มีเดียม
โควิดโควิด
โอวิด โควิด
สวัสดีครับ
มองเลยครับ
กองไว้ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยรอมันสุกก่อน โอ้ยโอ้ยต้องรออีกประมาณกี่วันวะสามวันน่ะ
สามวัน
ทำไมอ่ะ
เพราะวันนี้มันเป็นวันอันนั้นไงวันพุธไง
มัน
แฮ่
เอ
นี่ฮะ
เพราะทันมุกนะพี่มันจะ
ไปครับผม
ห้าบาทสิบบ
บอกให้ใช่
นี่ฮะ
าท
ใช่ป่ะ
ฮะ
โหร้อน
ร้อนนี่ใกล้ไฟ
นี่ฮะ
อุ้ย
โอ้ยนี่ฮะเรากำลังย่างไส้ครับผม
ตับ ตับดีด
สวัสดีพี่สองร้อยสิบสามท่านนะฮะนี่ฮะไปจ้ะต่อครับ
ไม่รู้จะเค็มหรือจางนะ
มากินเมนูเนี่ยย่างไส้ครับผม สวัสดีพี่ 216 ท่านนะอันนี้ผมทำงานก่อนนะครับ
ก็คือกลาง
เด็กๆ ขอบคุณมากครับพี่ก้อยครับผม อันนี้เราถ่ายคลิปไปด้วยเด้อ
อ้าวอยากเห็นนะอยากเห็น
เอายืนตรงนี้เลยยืนตามนี่แล้วไอ้นั่นเลยตะปูเลย
วันนั้นผมไปเอาสว่านว่ะวันนั้นผมเอาสว่านที่บ้านไปมา
สบายบ้านเล็กนะ
ไม่เอาตะปูตะปูสองช้อนเอามันจะไข่เข้าเหรอคนเดียว
นี่ครับ
ให้มันดันเข้ามาฝั่งนี้
อือหือ
อะไรทำเล่นพี่เล่นี่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
เออ
เออเอ้ย อย่างวะ
ก็บอกว่ากินให้ใส่เม็ด
ก็บอกให้กินใส่แมสใส่แมสกินไง
พี่เอพี่เอ
หยิบเอาประแจให้หน่อย
ไข่ควง
ยังไงต่อ
ไม่นานร้องไห้แล้วมั้งป่านนี้
อร่อยครับ สุดยอด
เนี่ยได้อยู่
เป็นไงเค็มไหม
สวัสดีครับทุกคนนะ ตอนนี้เรากำลังกินข้าวเนี่ยดูฮะ
หูครับ
ปลาส้มอยู่นี่ฮะปลาส้ม
ปะมอกมา
อยู่เฉยปลาส้ม
ปะมอกมาปะส้มไปไหม
ทานข้าวครับผม ทุกคนนะทานข้าวฮะมาเลยฮะลุมครับผม
แหว
เห็นอึ่งอ่างไหม
แบตเตอรี่มันล็อกหมดแต่หึง
กินข้าวกันครับ อืมไม่กินกินก่อน
ไม่มีข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวดีกว่า
มี
ต้องข้าวเหนียวเท่านั้นอันนี้
แกจะลงกินอึ่งเด้อเอามา
กินเลย
กินไม่เป็นนะนี่
เนาะ
กินเป็นนะใส่แล้วพูดจริง
เนาะ
ไม่รอหรอก
หรอ
จริงนะ
เอามาน้ำพริกที่นอนเลย
เฮ้ยพริกอะไรอ่ะฮะนี่พริกอะไรอ่ะ
พริกปลาแห้งปลาย่าง
น้ำพริกแม่ประนอม
ว้า
ว้าย
ย
อื้อหือ
มาลุงหินมา
สวัสดีพี่ทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับทานข้าวครับผม
เอาก้อนเลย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 
ให้ขอช้อนหน่อยนะทานข้าวครับผม
ตะมอกมากินไหม
ผมหมอกินข้าว
เอามาเขือไหมพี่ได้น้ำมะเขือปะโมเมนแนวเนาะ
อืม
เออเก็บโมเมนแนว
ไม่ให้แนว
ไม่มีลาบไม่มีก้อยจะเอามะเขือ
อืมส้ม
รองานแต่งค่อยก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
โอ้โห โอ้เด้จะไปแต่งกับใคร
มา
เอากันเด้อบัดนี้เด้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ
นี่แหละบอก
ลงผัดแล้วมันละหิว
วันนี้วันที่เด้อพัน
ค่อยออกคลิป
วันนี้วันที่เด้อสัก
ที่ยี่สิบแปด
ทานข้าวครับ
ยี่แปดบอก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่แปด
ยี่สิบแปดแล้วเหรอ
อืม
เดี๋ยวเอาน้ำมา
พรุ่งนี้ยี่สิบเก้าเหรอ
มืออื่นยี่สิบเก้าสามสิบถูก
สองวันแล้วนะเนี่ย
อะไรอ่ะแม่
มาตูม
มองข้าวพี่เอ อร่อย
อื้อหือ
อืม
เยี่ยมนะ
เคยกินไหมมาตูมเป็นยาได้
เฮ้อ ไม่เคย
นั่นล่ะ มาบ้านข่อยบ่อยๆข่อยสิพาเจ้าเคย
ลูกอ่อนมันก็เขาเอาไปต้มน้ำเป็นน้ำมะตูมไงที่เขาขายน่ะ
อร่อยเหรอ่ะ
เอากินดู
กินง่าย
เอาเอากินดูมันยื่นไปมันเอาเข้ามาเข้าปากตัวเอง
แล้วขอลูกคุณน็อต
น็อตพอ
ๆอืม
พอลูกน้องนัดพี่พิก
ขอลูก
ของงัด
เนาะอยู่พี่
น้องนัท ว่าพิษว่าพิษ
ฮะ
โทษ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 
ครับ
อ๋อกล้องเครื่องนี่หนูมันบ่ค่อยชัด
นัดนัดบอกกินข้าวบ่นัด
ขึ้นครับ
มามา
นั่งไล่ไล่ไล่งานดูงานอยู่
โอ้โห ต้มยำอึ่งอะสุดยอดอร่อยเลยสวอนต้องโละไว้เลยนี่
ขอ
อันนี้ของเขาฝาก
ขอขอยืมกันไกลมาตัดแมสหน่อยดิ เดี๋ยวกินไม่ได้
เนาะ นั่นล่ะ
นั่นไง นี่เสาอ่ะ
เขารอเล่น
เราพูดจริง
ไปนั่งฝั่งไหนนี่จะกินมาตูไหม
เพราะว่า มัน อันนี้ของเขาเขามาฝากไว้บอก
นั่ง เอาเอาไอ้นั่นนะนะ
จะซื้อหอปลาอันนั้น
เอาเก้าอี้นะนั่งหัวมุมนะ
ฮะ มีแม้น
ปลาที่อยู่มุม
นั่ง
มีแม้นเผื่ออายันไข่มันอ้อมหมดหะนะ
ตรงนี้ก็ได้อันนี้ของใครอ่ะ
ไม่มีของใครกินเลย
เดี๋ยวเรามาเอามาเลย
อ๋อมันนี้บ่
ผมมอส
อันนี้คืออะไรอะ
ผมมอส
คาโด
เข้า
มาตูม
เออ
What this
เมฆ
วัดดีมาตูม
วัดอิฐมาตูม
ไปไหนเราอะ
วัดอิฐมาตูม
เราจะเป็นเลาะอย่างเดียวเลยอะ
เอาลงมาจากถุง
ไปแล้ว สุดหล่อไปแล้ว
ไหนเอากระเป๋าไปไหนไปนะเอาเป๋าผิดเป๋าหรือเปล่า
อ๋อทหาร ทหารกบไปแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับ เพียงหนึ่งสวัสดีนะครับแล้วขึ้นแข่งเฮ้ยจะขอจะสอง
เอาโลดเอาโลด
อาคลิปบ่
อืม
อันนี้คลิปคลิปพี่เครื่องเครื่องผมนะคลิป
อ๋อคลิปแบบใสเจ็บเลย
เขาจะมา
โอ้ยเบิ่งกอง
เครื่องสามหมื่น
เอาไส้
ของเขาเถอะเลย
นู่น
สอง
เครื่องสามหมื่นนู่น
ไส้น้ำตีหน่อยนะ
นั่นแหละ
เอาอะไร
หึ
ไส้
หึ
ไส้
อ๋อใช่
อืม
ดูดูนะคะ
เป็นกระสือ
ใช่ทำไม
ทำอะไรหน่อย
ปลาส้มกับเจ้าบิ๊กนะคะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
นัดปงจะเป็นกระสือ
ดูนะคะปลาส้มกับเจ้าบิ๊กนะ
กวาดเลย โอเคกินเลย
เอาทำอะไรง่าย
วันนี้
แทนทุกอัน
มามาครับทานข้าวด้วยกันครับ
วันนี้อมรินทร์นะคะ เป็นกระสือรู้แล้วค่ะว่าใคร
แทนทุกอัน
ออดี้สวัสดีครับ
ขึ้นไปกินไก่บนภูเหล็กไฟนะคะ
คุณเฮดีสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
ค่อยกินไก่เอามาเลยกิน
เอ้ยเบอร์ส้ม
อ่าสวัสดีลุงถินสวัสดีครับ
ปลาส้ม
ลงก่อน
ปลาส้ม
ปลาซ้อมงาน
มันมาทักทายว่า
อืม
มาเหรอ
นี่เลยมาพี่
อ่า
มา บิ๊ก มาเลย
ทำปลาส้มทางบิ๊ก
มาพี่
มานะครับทาน
มันเลอะ
ๆผัก
เอาแล้วให้
ข้าวด้วยกันเด้
นี่ทำไม
มันกินละ
อครับเด้อ
มันสุกแล้วเหรอ มันเลือดไปขนาดนี้
โอเคครับ
ย่างนานมากเลย
อ่ะ
อืม
มึงจะกินอะไร
มันจะแห้งแล้ว
อยู่เฉยๆบิ๊ก
ย่างนานมากเลยนะอืม
ใครทำน้ำพริกวันนี้
ออกมา
พี่บาสตำพริกปะ
ใช่
น้ำพริกไข่ดำ
นี่
เบิ่งนั้นนี่มันจะอาบน้ำอยู่นี่
นี่นี่ไงยอด
น้อยนักนะที่ได้กินฝีมือฉันน่ะ
โอ้โห
เหลอเหล
ยอด
เอาก็จริง
อ
ๆ มาไม่ค่อยทำน้ำพริกน้ำน้ำจิ้มให้กินนะ
เออ ขี้เกียจเนี่ย
เบิ่งเนี่ยไปลุย
นะ
เออ
ขี้ตม
ขี้เกียจ
ใช่
เออที่ไม่ทำเพราะอะไรขี้เกียจใช่ไหม
แซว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 
ใช่ใช่ใช่
อร่อยอร่อยอร่อย
ส้มส้ม
พอแล้วส้ม เก่งเลยแล้ว
จะไม่ต้องยอมกินก็ได้
ส้ม
ขอบคุณนะครับไม่
ต้องโดดใจเย็น
โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะ
ใจเย็น
สวัสดีครับสวัสดีน้องน็อตน้องเอ
วัยรุ่น เฮ้ยพริกคุณแม่สั่งย่างเนี้ยอร่อยเนี่ย
นั่งเลย
น้องนัทปงนะครับ
ใช่อร่อย
ทุกคน
เถิบเถิบ
อืม
เถิบนั่งลงนั่งลง
ลูกสะใภ้นั่งลงสิครับก็พูดอย่างนี้สิ
มันมันมีเอื้อแนวกินมีเอื้อแนวกินเลย
อืม อืม
อยู่เพื่อนกับบ่เพชรอ่ะอยู่ผีอยู่ผีน้ำเฮานี่อืมเยี่ยมอยู่นี่
กินข้าวผม
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอืม
อันนี้อันนี้ไส้เมื่อวานเหรอ
หมอมาย่างเร็ว
นี่นี่นี่มันอย่างนั่งนี่
ใส่เมื่อวานนี้
ได้เหรอร้านไส้นะ
โอ้มันชอบพี่
อืม
โอ้
โอ้มันมันมันชอบ
เร็วเร็ว
นี่พี่น็อตดูดิ
อย่าโดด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 กินข้าว
มันอยากกินมันข้าวลองจิบให้มันดูดิ
สบสวัสดีครับ
ไม่
นี่มันไม่นั่งนั่นเลย
น่าสงสารนะ
เออปลาส้ม
ต้ม มึงโดนแน่มึงโดนแน่
มาพี่มา
เฉยก็มาทางพี่เอ ดูสิคะดูปลาส้มนะคะ แล้วทางพี่น็อตก็โดนไม้แล้วก็
ผมบอกมาเร็ว
นั่ง
พี่พัดกินข้าวนั่งเลย
เออ
คุณติ๋มสวัสดีครับ
กิน
สวัสดีครับคุณ
ก่อนกินเลย
พี่เจน
คุณครับ
นั่งกินข้าวครับ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
นั่งด้วยกันได้ครบครบเฟรมหน่อย
นั่นละ
เออ
มันขาดความอบอุ่นใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่นั่ง
โอ้โห
มันมันที่มันที่ว่าง
เลยเนี่ย
นะ
ขาดความอบอุ่นใช่ไหม
มามา
ใช่
อะ
น้องนัทบอกว่าไม่
ได้ครบครบหน่อย
นั่งเก้าอี้นะ
มันเกินความอบอุ่นแล้วตอนนี้รู้สึกว่า
มาเลยมาเลย
ขอข้าวหน่อยหนึ่ง
ก็จะนั่งหัวแถวไปเลย
หน่อยนึงเหรอ
อากาศ
อืม
หา
พอป่ะ
เอาเลย
ก้อนเมฆยังไม่มีเลย
เอาหน่อยเดียว
แม่ถ้าพีเรา
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูง่วงนะมึงตักให้กูเยอะ
เอาไป
แต่มองมาทุกทีนะเก้าอี้นะมา
มาเลยครับทานข้าวด้วยกันครับทานข้าวเที่ยงด้วยกัน
ง่วงไม่ได้นะขับรถนะพี่เอ
อีกหน่อย
ทานเยอะๆนะครับพี่
ไม่เป็นไรผมหลับขับรถประจำ
พี่คนไหนครับน้องกิ๊ฟบอกว่าพี่คนไหน
เอาขามา
พูดไม่พูดมา
พอไหม
เอาขามา
มาเพี่หินมานั่งเลยนั่งเลย
ไม่ออก
ไปเลย
เร็วมานั่งกินด้วยกันโอ้โหเพลินๆเนี่ย
จะเอากระเป๋าเนี่ยเรา เราจะไปด้วย
นานๆรวม
เดี๋ยวบันทึกคลิปก่อน
โอ้ยเขาก็
รวม
นั่นละ
รู้
รวมตัวที
กว่าจะมาเนาะพี่เนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ใช่
ใช่กว่านานๆกว่าจะมาเด้อ
อืม
เรื่องของมัน
มาไกลเติบอยู่เด้อ
เร็ว
ถ้ามันจะโง่ขนาดมันก็ตายมัน
ไม่ได้อยู่สิบนาทีถึงนะ
ใช
นั่นล่ะ
แล้วผู้ใหญ่
่
มาเร็ว
ที่เวลามันเป็นไหมเนี่ยส่งเรื่องที่อะไร
เร็ว
ก็ไม่มีดู
มากินข้าวกัน
เขาให้ยิงบาร์โค้ดนะ
อีกแล้ว
ยิงอะไรปะผิดตัวคอยแล้วนะ
อีกแล้ว
แล้วให้ลงชื่อน้ำสามคน
ผมคือได้โถ
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวลงที่ทะเบียนบ้านให้เด็ก
ขับมาลงมาแปดด่านนะที่เหลือ
อ้าวแล้วแล้วเขาก่อนที่ที่บอกว่าคนที่นี่คือ
เพื่อนเขาเป็น เพื่อนเขาแต่ตัวเขายังไม่เป็น
อืม
คนตัวใหญ่คนเข้ามาบรรยายบรรยาย
มามามาครับ
กินกินกิน
เวียเวียเดี๋ยวผมสั่งนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ไม่เอา ไม่ไม่เป็นไรพี่พี่ไม่นั่งพี่ไม่นั่ง
นั่งนะ
พี่หาขโมยกินอื่น
มานี่ไง
มา
พอลุย
เราอยู่ฝั่งนี้เออเรา
ลุงวอก
อืม
นั่งหัวแถว
เนี่ยประธาน
โอเค
ลุงวอกแล้วนั่งหัวแถวนะเก้าอี้น่ะ
ไม่
นั่ง
ประธาน
พี่ไปนั่งข้างนอกกินเลย
หัวมุมเลยประธาน
มามา
กินเลยกินเลยกินเลย
แต่มาไม่ข้าวนะ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะบันทึกคลิปก่อน
เอาพี่เอกินข้าวเหนียวพี่น่ะจะจะเอาข้าวเหนียวข้าวเจ้าอีก
ข้าวเหนียว
กินเนื้อไหนที่เหลือเนี่ย
อ่าเดี๋ยวนะครับพี่คุณติ๋ม
มักข้าวเหนียว
กำลังดูโฆษณาค่ะไม่กดข้ามขอบพระคุณครับ
สม
จะมอกเอามาไปไป
ผม เออปลาส้ม
นะ
กันก็
มีท้องจะหิวมากกว่าปกติ
นะอันโคห้านั้นอยู่โต๊ะนะหัวหน้า
ไม่ปลาส้มท้องอีกบ่
นอกจากเขามาปิ้งกินแล้วไปทำยังไงกิน
ก็ต้มแล้วก็คั่ว
นะ
มันก็น่าจะใช่อ่ะ
ผัดกะเพราก็ได้
อืม
สับให้
ส้มท้อง
มาเดี๋ยวมานั่งมานั่งมา
มันละเอียดเลยนะเราเอา
สับละเอียด
เออมันน่าจะ
ขี้มันออกแล้วก็สับ
แล้วก็
ใช่
ผัด
ละเอียดเลยแล้วก็ผัดกะเพรา
นี่มันท้องบ่แต่บอก
อย่าไปตีมันมันอยู่ลูก
มันก็ละเอียดเลย
อืมแล้วก็จะกรุบกรุบ
ไอ้นี่มันมีนะมันกวนนี่
โอ้ย
อืม
แหละ
อืมทานข้าวผมไหมพี่ฮะ
ผัดเผ็ดเดี๋ยวพี่โจมาผัดตอนเย็นๆนั่นแหละ
สวัสดีทุกคนสวัสดีพี่ทุกคนนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่โจมา
นี่จะมา
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์
ก็อยู่อำเภอ
กดแชร์น้องพันนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อยู่สวนโออยู่สวนหลวง
เรียบร้อย
อิ่มเลย
ฮะรีบอ่ะ
พี่หมื่นสวัสดีครับ
ถ้าจะนั่งหัว
เอาเลย
ดูยังไง
โว้ย
อือหือ
ไอ้บิ๊ก
บิ๊ก มีเลย
เล็กอยู่ดี
มีก่อนลูกอิ่มแล้วนะ
ดูให้หมดเลย
ข้างล่างมันจะไหม้หน่อยเด้อ
ๆมา
อืม
เนี่ย
แม่ซ่อนเอาไว้
มันอยู่ข้างล่าง
แอบอ่ะ
แอบแอบ
มาก็กินแต่ไข่นี่แหละ
เมนูประจำวัน
จะถึงกรุงเทพกันไหมเนี่ย
อาหารหลัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ถึงเหรอ หรือ
อร่อยไหม
ถึงว่ะ
เปล่า
อร่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามะม่วงยายนะ
ถึงหรือเปล่า
กินที่กรุงเทพ
ทาน
ไม่เป็นไร
เอาให้
ครับไอ้นี่เนี่ย
ฮะ
กินข้าว
เอามะม่วงอะไรเน่นเอามะม่วงหน้าบ้านน่ะ
เขาให้ลงกรุงเทพเลยไหมน่ะ
มาผู้สาวเองเขา
นี่ไง พี่เนี่ย
อืม
รู้จักกินข้าวเหรอ
ตามเอว
เนี่ยพี่อันนั้นอ่ะแล้วมันก็ไม่กินอื่นเด้อเดี๋ยวกินเจ้า
เออเคยว่า
มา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 
ท่านแม่ ท่านแม่ของนี่เหรอ
ไม่กินจะเราไปหาเด้
ท่านแม่ของของน้องนัตตี้
โอ้ยลุงนกแกไม่กินอื้อ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ฝากแม่ฝาก
แกไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วกดแชร์ครับผม
ทะเบียนในรถอ่ะ เดี๋ยวให้ไปแกดูอ่ะ
โอ
อืม
เคโอเค
ที่ตรงไหนอะ
เออ
โอเค
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยแวะ
ระเบียงอ่ะ
แกน่าอยู่ชุมนั้นแหละ
อืม
ต้องสอบ
กรอบในเนี้ย
อืม
จะเอาข้าวอีกไหม
มามาส้มมาส้ม
เบื้องแหกก็คือนั่งกินดีๆแต่โตนี่มันห่างโคตรเบื้องยับ
ถ้าใช่คุณบอกแต่ไม่ให้ไป
เอาพี่นัทเอากี้
เข้าหน่อยเด้อ
เอาไปมา
ก็
เขาบอกว่าให้เจ้าน่ะมานั่งหัวมุมเดี๋ยว
อ่า
มา
เข้าไปเอาจารย์
มันบ่มไม่ได้มันบังกล้องอยู่นี่
ค่อยนี่แหละจะนั่ง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยนั่งอืมมันบังกล้องอยู่
เดี๋ยวพยาพยาอิงอาไม่น่ามากเลย
อืมนี่เขากินแบบนี้กินเอง
อืม
เอาเปิดไว้ทำไมพัดลมตรงนี้น่ะ
อืมมันก็สุด
อืม
อืมไม่ใครอ่ะ
นี่น้ำพริกเจ้าน้ำพริกน้อยนั่นน่ะ
งั้นงั้นน่ะนี่ไง
เออ นี่ดีกว่า
หนูก็มานั่งใกล้คุณยายเหรอ
นี่อร่อยกว่าเยอะหยอกหยอก
โอ้อร่อยกว่าเยอะน้ำพริกคุณแม่ฮะ ฝากสั่งได้นะฮะ
ตักข้าวมา
คุณแม่จะเป็นลมแล้วครับ
ฝากด้วยนะครับน้ำพริกแม่ถอนนะครับ
ว่า
ก็มันอยู่บ้านแม่ถอนปะ
อ๋อก็
นอน
เออ
ต้องต้อง
แม่นอนแม่นอนทำจะมาอยู่บ้านเราเนาะ
ต้องติด ติดป้ายนะบิลบอร์ดนะ
ค่ะร้อน
ตัวแทนจำหน่าย
ร้อน
อ้าว
อีอีลุงเราไปตลาดลาวพนแล้วก็สั่งเด้อกับข้าว
อืม
เอามา
อี
เจ้า
เก็บไว้
อีลุงจ่ายโอเคตกลง
เออลุงจ่ายนะ
เออมา
เพราะ
เอาไก่
ไม่มีการคิดตังค์
เพราะเพราะมีผู้ใจดี
บ่ ผูกแขนเมื่ออื่น
ถูกแขนน้องพรุ่งนี้
ผูกแล้วก็
ใครอ่ะแม่เหรอ
เออไปทหาร
อืมว่าจะ
เราไปแล้วเหรอ
แล้วไปเออ
บอกว่าจะผูกวันศุกร์
กรอบขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วไป แล้ว
ไปไหน
อืมเราหาร
มันไม่กรอบหรอกมันเหนียวตะมอกฟัน
แล้วไปแล้วไปไอ้นั่นนะ
บอกว่าไปพรุ่งนี้แล้วไม่ได้มาแล้วอยู่นู่นเลยบอกเราว่าในว่าไปวัน
เอ้า
มันตัวมันเล็ก
ที่หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าไอ้ขาวมันใหญ่
ไปอยู่ค่ายเลยเหรอ
ไม่รายงานมืออื่นไป
เพราะว่า
ไปอะไรนะเขาบอก
กระเทียม
ไปเตรียมบอก ไปเตรียมแล้วได้กลับมาไหม
ไปลง
ไม่ได้ละมั้งเขาก็อยู่เลยอ่ะ
ไม่ได้แล้วเข้าแล้วอยู่เลย
คราวนี้กลับได้ทีก็
เอานะคะบอกว่า
ฝึกหนักก็สามเดือน
ไปวันที่หนึ่ง
รู้ว่ามันที่ไหน เปลี่ยน
พละสุเจ้าก็ส่งภาษาข่อยบ่รู้เรื่องข่อยก็ตื่นบ่ทันแล้วข่อยคารับอยู่ผู้เดียวคน
เห็นไหม เขาเจอแม่ทีก็เยี่ยมได้ก็สามเดือนไปแล้วอ่ะ
สามเดือนไปแล้วอ่ะ
บอก
เข้าเข้าไปเยี่ยมได้
เขาจะให้ฝึก
ใช่สามเดือนเนี่ย
เขาอยู่ในเขาจะเอาเข้าหันหันแล้วฝึกฝึกจบซะก่อน
เอาน้ำแม่ไข่มานี่
ใช่
ลองกินดูไหม
ไม่เอา
กินไข่อึ่งหน้าด
อืม
สอยใจด้วยอื้อของดีๆนะ
อืม
เออ ไม่กิน
โอ้เขาไปหาคุบเอาส่องจนกว่าจะเห็นแต่ละตัว
เออปวดตาใช่ไหมใช่ผมกินเป็นไม่ต้องห่วงหรอก
นักที่ตมก็ปานนั่นเมื่อคืนนะ
แต่มอกได้จักโลเมื่อคืนเนี่ย
ำนี่จะกินอึ่งแม่ไข่
ไม่ได้ไหนแล้วคนมันหลายก็เลย
ฮะ
อ้าวแต่วันนั้นผมไปหาแม่
คนหลายบ่
คนมันหลายก็เลยข้าม
แม่ แม่แตงโมมา แกแบบตัวเล็กแค่นี้เองนะ
อืม
เอาเขียดน้อย
ที่แกจับ เออแกบอก
เกลียดแม่ไข่
แกบอกว่า แกบอกว่ามันตัวแค่นี้เองนะ
อืมมันอยู่ในตู้น่ะ
ถ้ามันจะไม่ใหญ่
เกลียดแม่ไข่
อืม
นี่
คล้ายๆเนื้อเนื้อไก่ไก่ปะคล้ายๆไก่ปะไม่ใช่เหรอคล้ายๆนะคล้ายๆกบนั่นแหละ
กินก็กินอย่างนี้
อืม
น่ากลัว
อย่ามามองนะไม่กินค่ะค่อยกินเพลินเลยได้ค่อยกินกบกินอื่น
น่ากลัว
เคยกินนะเขียดอ่ะไอเขียดตัวเล็กๆอ่ะที่ทอดแล้วมันยกมืออะ
ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาชุดหน้าเดี๋ยวค่อยทอดให้กินมันตากอยู่บนหลังคาเนาะ
อืม
เขียดกับป่า
พี่โจไม่กินเขียดน้อยแต่พี่โจกินอึ่ง
อืมรสชาติคล้ายๆกันไหม
มันเหมือนกันเหรอ
อึ่งอ่าง
เหมือนขนมกรอบๆอ่ะเขียดน้อยอ่ะ
ใช่เหรอใช่อื่นเหรอ
งั้นก็ไปกินไอตัวลูกออสมันดีกว่า
อืม
มีบนนั่นหรือมั้ง
อืมกิโลออฟเท่าไหร่อะ
โอ้โห
นี่แน่นอน
แล้ว
ลูกฮวกเลยนะ
นะ
อืม
โบกห่วงเอาไปฝากป้าป้า
เออ ใช่
ไหนอยู่มาไหม
อืม
เฮ้ยน้ำลายมันหยดใส่กูหมดแล้วเนี่ย
น้ำมาแล้วเหรอ
มาหลายเรื่องแล้วมาเกิด
ก็มันหิวไง
โอ้ยมันบ่ายมันเที่ยงกว่าแล้วมันก็เปิดแล้ว
เดี๋ยวนี้บิ๊กกินข้าวเยอะมากเลย
อืม
ตั้งแต่มันเริ่มติดพันเนี่ยนะเริ่มติดพันนะโอ้โหกินข้าว
เหนื่อย เหนื่อย
เสียพลังงานเยอะ
ตอนนั้นตีสาวไม่กินข้าว เดี๋ยวนี้โอ้โหเอาให้เท่าไหร่ไม่พอ มันหิวจัดๆนะมันไปนั่งอยู่นั่นแล้วมันก็หอนขึ้นอ่ะ
อืมร้อนหิวอ่ะ
เออ เหมือนมันบอกกินเถอะกินเถอะอย่างนี้นะความคิดเขา
โอ้ย
ปลาส้ม
โอเคมานี่เลย
ถึงอยู่
น้ำกินตับเหรอ
มันเอาข้าวอีกไหม
มีเบอร์ครับเบอร์
กินตับเหรอ
นี่ไง
มันเอาข้าวอีก
เอามันเอาเอาแค่มุมมุมมันนะเพราะว่าตรงกลางมันแดงไง
อร่อยนะ
ใช่
มีเดียมแล้วมีเดียม
มีเดียมพ่อ
เนาะ เนาะน่าน่ากลัวเนาะ
มีเดียมแร
เออ
อืม
โอ้
แต่แปลกนะย่างนานมากไม่สุก
ใช่
ไม่มันไฟมันแรง
มันเอาข้าวอีกไหม
นี่ไงนี่เห็นไหม
มันต้องค่อยๆ
ในไข่ครับในไข่
ขอบขอบสุกแทน
เอาข้าว
มาพอแล้วครับ
เป็นขายเล่นนะ
พอแล้วไอ้ส้ม
พร้อม
เมาไข่อุ่น
มันยางก็เป็นมันนี่แหละ
แม่นี่อะไรอะน้ำผึ้งเหรอ
ใช่ไปทาหน้าพี่เอ
อืม
หน้าเด็กกว่าเดิมอีก
ไม่ใช่กินได้ปะ
ได้
กินได้
ใส่น้ำมะนาวกิน
ก็ไม่มีอะไรจะให้พวกเจ้า
ไม่ไม่กินกินเปล่าๆเนี่ยตอนนี้เลยเนี่ย
กินได้ กินได้
มันทานขนมปังอะได้อยู่นะ อร่อยนะ
ไม่กินเปล่าๆก็ได้
นะ
คล้ายๆเซเว่นน่ะของของสวนจิตอ่ะนะพี่นะ
นมนมปังจิ้มอ่ะ ใช่
ของสวนจิตประมาณคล้ายๆกัน
เอ้า
เอาสำลีออก
อันนี้ของแท้จากสวนเลยมะ
จากปาก
จากรังเลย
จากป่าเขาเลย
อืมจากรังเลยเนี่ย
จากป่าเลย
อย่าหันโลโก้นะ
เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงไง
เอาปิดไว้
มันเป็นธรรมชาติเองอะ
ล้างน้ำให้หน่อย
ช้อนใหม่ก็มีหันเอาพี่เอ๊ะ
ครับ รู้สึกว่าเห็นบ่
นี่พี่เอ
ล้างใหม่
หินมาบ้านมาก่อนโอ
อะ
เอาช้อนใหม่
เคครับผมเนาะ
นี่
เอาเลยเหรอะ
เอาออก
เอาเลย
เนี่ย
มา
แม่ปลาสวัสดีครับ
น้ำผึ้งแท้จาก
ครับ
ภูผาแอก
จากลัง
แวะมาให้กำลังใจนะครับสวัสดี
นะ
ในรังอ้อ
ครับ
เฮ้ย
เล่น
เพื่อนเล่นมึงเหรออะเพื่อนเล่นมึงเหรออะไป
โอ้โห
เฮ้ยตักตักตักตูด
นี่ กิน
เอา
เออ
อะตากินอะกิน
ไอ้นี่แหละ กินเลยเออ
อ่า
โอ้โห
หอมไหม
อืมอร่อย
แต่มันไม่ใช่เดือนห้า
ไม่ใช่
ถ้าเดือนห้าเข้มกว่านี้อีกนะ
เออ
อืม
ของดีกว่านี้อีก
คืออะไรอะมันคืออะไรเนี่ย
ใส่มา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 
อันนั้นมันขี้ยอนมันถ้าพึ่ง
ใส่ใส่ใส่
ที่โยนมัน
ถ้าพึ่งไม่แท้มันจะไม่เค็มแบบนี้
ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้เศษเศษ
อ๋อ
เดี๋ยวมันหนักกล้องไหม
เศษรังมันอะ
อะ
บ่เป็นหยัง
มันไม่เห็น
เป็นอะไรเป็นเศษรังมันเฉย
เราไม่ได้ใส่โลโก้มันก็เป็นน้ำผึ้งเราไม่ได้อันนั้น
นู่นไง ช่องฝั่งนู้นไง
เอา
ๆที่บอก
ไม่มือปิด
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เอา
ไหน
เอาใส่
เวลา
อ๋อ
ใส่นี่
ลอกเรากำแล้ว
ที่ออกที่อุ๊บบอกรังมันแล้วบอกอีก
อ๋อ เดี๋ยวก็เบาหวานอะ
ข้าวเหนียวอะ
เอาไปเก็บเออปิดฝา
บ่บ่อหินตอนนั้นมีอยู่ขวดหนึ่งเนาะก็ให้พี่อุ๊บไปขวดหนึ่งเนาะน้ำ
เอาลงดีๆ หนึ่งส
เหรอ
ผึ้งเนาะ
อง
ของแท้อะไรจะมาจากเขาเหมือนกัน
สามไอ้บ้า
เฮ้ย
พี่อุ๊บเห็นว่าพี่อุ๊บจะเอาไปฝากใครเนาะ
รู้จักตาม้าตาเรือ ตาผีตาบี ตีหัวมันทีนึง
อ่า
อืม
คุณสมบัติ
นี่
อืมได้ปะ
โอเคสมบัติเมธานี
หวานวะ หวานใช่ไหมเอา
เยอะเลย
ก็ยังจะเอาขึ้น
วางไว้ข้างล่าง
สวัสดีครับน้ำหวานครับ
มาอีก
ถ้าเดือนห้าน่ะมันก็จะอร่อยกว่านี้
สวัสดีนะครับคุณน้ำหวาน
มึง
อีก
ป้าอ้วนสวัสดี
ก็ไม่ปิดฝาให้
น้ำมันก็
เด้อป้าอ้วน
กูเนาะ
จะเข้มกว่านี้อีกนะ
เด้อสวัสดีนะ
เอาใครเปิด
อ๋อ
ครับผม
ใครเปิดคนนั้นก็ปิดสิ
อ๋อมัน
ถ้าไม่ได้ไปเบิ่งเนาะหางที่มัน
มัน
สวัสดี
อ๋อ
เคยอยู่
นะครับสวัสดี
ที่บอกว่า น้ำผึ้งเดือน
ไม่ใช่เขาเอา
คุณ
ห้า
แล้วเหรอ
สวัสดีนะครับ
ใช่ไหม
ทุกท่านนะครับพี่ติ๋มครับ คุณ
ถ้าไม่ได้ไปเก็บผักหวานทางนั้นเนาะ
โมจิครับ สวัสดีครับคุณวนา
หนูไปนะ หนูว่า
อืม
คร
รังอะไรหนูไม่เคยเห็นรังผึ้งเนาะ
กินอะไรเนาะบ่าวดิด
ส่องแล้วส่องอีกอยู่
วันนี้มีน้ำพริก
มัน
มีไข่เจียว
มันอยู่ต่ำๆนะเขาบอกน้องเคยเห็นรังผึ้งอยู่ตรงไหนเขาบอก
มี อะไร อ่า ย่างไส้นะครับวันนี้ให้น้องๆเป็น
ให้หวานพาแบบ
อืม
กระสือกันนะครับ
ได้สองขวดครึ่ง
อมรินทร์เป็นกระสือนะคะ
ผึ้งหลวงเหรอเนี่ยรังมันผึ้งหลวงใช่
ให้น้องนัด
ใช่
น้องๆ
ไหม
ใช่
มันอยู่หน้าถ้ำเรา
น้องนั่น
ผึ้งที่ต่อยแบบ
เอ่อเอเป็นกระสือ
ไม่
แล้วตาย
กันนะครับ
ใช
เลยใช่ไหม
เออ
่
ย่างไส้นะครับ
ตายแล้วทำก่อนหลัง
สวัสดีครับ คุณแพรสาวเหนือครับผม
ไม่ใช่ผึ้งผึ้งที่ไปตีหมอปลาใช่ไหม
คุณ
แอน
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ผึ้งงั้นใช่ไหม
อืม
ผึ้ง
หวาน
อ๋อ
เขาบ้านหนูเรียกนิ้ม
พี่สุกมลป้าอ้วน
อันนั้น
เฉยๆต่อย
อ๋อ
นิ่ม
ส่ง
ไม่เจ็บไอ้
อ๋อเหรอไม่เจ็บ
อึ่งให้กินบ้างสิพี่ดินโอ้ย
นี่นะถ้า ถ้าไม่ได้ต่อยนะโอ้ย
ใช่ไหม
แซ่บเด้ออึ่ง
นิดเดียวอะ
แล้วเราไปเอาเป็นไงต้องเผาก่อนเพื่อให้มันหนีไปก่อนแล้วก็เราก็เอารังมันมา
พี่ ดีย่าง
ใช่
เราต้องเอา
อึ่งครับ
แล้วก็
น้ำมันไป
คุณวันศรีสวัสดี
ไปปาด
ลง
ครับ
ปาดเอา
ไป
แวะมากิน
น้ำ
อ๋อควันควันให้มันออกไป
ข้าว
อืมลง
ก่อนแล้วค่อยกลับรังที่หลังเอารังแล้วยกมาเลยใช่ไหม
ครับผม
เอามาเลยเอามาแล้วก็เอามา
ปาดเอา
อ้าวแล้ว
ลุงบอก
ลวกไข่
คุณ
แล้วมันไปอยู่ไหนอะ
สวัสดีครับ
มันจะมีตัวอ่อนด้วยใช่ไหมข้างใน
มันก็มี
ใช่ใช่
สวัสดีคุณ
อร่อยอย่างนี้
ที่ดึงมานั่นน่ะที่มันดึงนั่นน่ะ
ครับคุณแดงแดงสวัสดี
อืม
รังนั่นไหนนะ
ครับ
อืม
อ๋อ
พี่พินสวัสดีครับ
โอ้แต่ขวดหนึ่งได้มันก็ใช้หลายรังเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยุพินนะครับ
ใช่ไหม
ลัง
มัน
เฮ้ย
ลังหนึ่งนะเป็นสิบ
รังเดียว
บางทีรัง
ตานะครับ
เหรอ
หนึ่งหัว
สวัสดี
เป็นสิบขวด
น้ำมันใหญ่ก็ได้เยอะ
อ๋อ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา
ถึงว่ามันเขาขายแพง ต้องฝ่า
ให้กำลังใจนะครับ
ฝ่าดงพึ่งไปนะ
สุพิษ
โดนต่อยต้องโดนยังยังไงต้องโดนสองสองสองสาม
แต่คนเขาเอา
ไม่
ทีอะ
เสียง
โดน
เป็นนะ
เสียงขึ้น
เขาเอา
รอหมู
ต้นไม้อีก
ไฟเข้าไป
โอเคขอบคุณ
เหรอ
นะ
เผา
หลาย ๆ ครับผมขอบคุณหลาย
ลูกหลงไงไม่ยอมดื้อไม่ยอมกลับไปไม่ยอมหนีไง
ๆ นะครับคุณสุพิษครับผม
ปล่อย รอรอรอก่อน
บางออน
รอก่อนรอก่อนส้ม
ขาและมนคมการสวัสดีครับ
แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สวัสดีทีม
มาแล้ว
ด้วยนะครับที่ดี
ข่าวน้องนักคม
กดติดตามด้วยนะครับ
ถอยถอยถอย
แซ่บค่ะแซ่บ
เสีย
ใช่ไหม
ถอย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 
ข่าวขอบคุณครับ
อึ่ง
คุณโมจิครับ
อึ่งนะจ๊ะอึ่ง
ครับผมจ้าน้องนวานครับ
บิ๊กอะ
จริงเหรอ
บิ๊กไม่ได้กินอะ
ขอจัดเลย
แล้วเอาให้มันกินหลายคน
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม
ถ้าให้กินน่ะมันกวน
ขอบคุณนะครับ
อย่าเพิ่งดิ้นเราก่อนดิอ่ะ
อ๋อเจตรัตครับสวัสดีครับ
อืมดู
พอแล้ว
คุณเจตรัตนะครับ
หมดเวลาแล้ว
เวลา
จะกินไง
เวลามันกินแล้วมันกวนต้องสังเกต
เนื้อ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 
แบตเตอรี่ก็จะหมด
เวลา
หนัง
แล้วเนอะเอาแล้วเริ่มกินเป็นแล้ว
กินยังไง
กระดูกมันก็ลงตรงกลางเนี่ยดึกเลยมาบัก
งานนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เอากินเลยหนัง
จม
เมือง
มันน่ะ
ไม่ดีเหรอ
อร่อย
เอาเอากินกิน
เนี่ย
มันทัก
เออ
นี่เอาอันนี้มันออก
มันมือเลย
อืม
อร่อย
มันเหนียวเหนียว
คุณดัญญาเจ็ดเจ็ดสวัสดีครับ
ได้กินปีละครั้งเด้อไม่ได้
คล้ายๆนะไก่ย่างนะ
สวัสดีนะครับ
อืมคล้ายๆ
ใช่ไหม
สวัสดีเด้
กัน
คล้ายๆไก่ย่างใช่ไหมนี่ไง
อครับ เอามาครับทุกท่านครับ
กินไข่มันไหมโอ้ยอย่า
เนื้อวน
ชีวินเนี่ยว่าจะไปหา
กินเยอะเลยเดี๋ยวเมา
ครั้งแรกนะฮะ
ผู้สาวยังไม่ทันไปเด้อ
มีไข่มัน
ครับ เอารถ
เอาไปฝากแม่
กินเถอะมันไม่เป็น
ออกก็
กาญจนาไหม
อะไร
แม่กินไม่เป็นนะดิ
เอาบาวทิน หาสาวดีกว่าเอาไว้
น่ากินไม่เป็นหรอก
เอาอะไรมา
แห
อะไร
แม่
มแมน
มา
ถามแม่
บอก
พวก
กินไม่เป็นเอามาทำไมอ่ะ
พวกผัดเผ็ดเลยสักพัก
ทุกคน EN สวัสดีครับ
ปลาส้
EN
ม
รถทุกคน
แล้วแล้วหนังมันอ่ะ
หนามันจะกินก็ได้ทิ้งก็ได้
เมื่อเช้าเข้าไป
กิน
เหรอ
บ่าวทิน
ได้กินได้
กินได้
กิน
กินได้
ลง
อร่อยพี่
เลยจ้ะ
พี่นัท
ไม่ไม่ไม่
กินได้
เออไลฟ์สองชั่วโมงเลยเมื่อ
อืม
เลือดตับมันไม่ถูก
เช้าเลย อ่า บ่าวทินไม่ไป
มันก็ feel ไก่
บอกแล้วมัน
หา
ย่างไงพูดถึงอะ
ไม่ถูก
สาวเลย
อืม
อ๋อบ่าวทินทายมาแล้วเด้อครับอืม
feel ไก่ย่างเลยอะ
มันคือกันนั่นหว่า
อืม
นอปปี้ไม่ข้ามโฆษณาโอ้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับผม
ไม่แต่ รูปร่างหน้าตามัน
อืม
มันไม่เท่าไหร่
ครับ
มันน่าสงสารไอ้จิ๊บยังบอกอยู่
อ่าโม โมก้าสวัสดี
อ่า
อ๋อ
ไม่กินไม่เป็น
ครับ สวัสดีนะครับ
สงสารมัน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านอีกรอบ
เออ
บ้าเขาข่างงัวทั้งตัวก็มีสงสาร
หนึ่งนะครับผมสวัสดีคุณโมก้าด้วยครับผม
รูปร่างหน้าตามันอาจตกใจนิดนึงไง
คุณสมพร
มันเป็นอาหารของมนุษย์
สวัสดีนะครับคุณสมพรพาเที่ยวครับ
ใช่
สวัสดีนะครับใคร
เกิดมาเป็นอาหารมนุษย์
ฝากช่องได้นะครับผมฝากช่องได้โคล้น
ดูผู้หญิงที่สวยๆแล้วเขากินอึ่งทั้งหมดแล้วพี่
มาช้าเลยครับ เพิ่งทำงานทำคลิปเสร็จโอ้ขอบคุณครับผม
ไม่ไหว ชิมชิมได้
อ่าอย่าลืมเข้าไปติดตาม
ชิมชิม
ปี
คุณล้น
ได้อยู่
หนึ่งสองตัวนะ
โคราชด้วยนะครับผมเนาะ
อ๋อ
อร่อยมากค่ะมาเด้
เมื่อคืนเมื่อเสร็จ
จริง
อ
อ่า
อ่าทานข้าวข้าวเหนียวเนาะ
กินเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้
มีย่างอึ่งนะครับป้าถอนย่างอึ่งเป็นแซ่บๆนะครับบ้าถิ่นกับมดไปสองกิโลแล้วครับ
ย่างอื่นครับผม
แซ่บค่ะมาเด้อ
เห็นไหมครับป้าถอนย่างอึ่งแล้วก็ย่างไส้ด้วยครับ วันนี้มีทั้งเป็นกระสือเป็นทั้งโอ้ยหลายอย่างนะครับ ดียังไม่มีตัวกินไก่
ใครบอกต่อไปนี้จะกินคนไม่กินไก่ มันเล็ก
ฮะ กินอย่างนะ
กินคนไม่กินไก่มันเล็ก
โหกินข้นเลยแหละ
อืม
อือหือมีคนเหรอเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เพลอนะน้ำพริกบอก
อะไร
ดาบินบาทินเห็นน้ำพริกก็อยากนะครับ
กินดิอะไร กินน้อยเข้ามา ถ้าส่วนกินแล้วไม่กินนะเมื่อเด้อ
จะเพิ่มเมื่อจะเพิ่มเมื่อ
เด้อ ไม่ส่วนกินแล้วไม่กินนะเมื่อเด้อ ถ้าไม่กินแล้วเจอ
อืมพอแล้ว
ได้ไปลุง
อร่อย
กิน
นี่ก็จะกินเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องล้างหนูขึ้นไปล้างเอง
ค่ะ มากินข้าวเด้อมีบเด้อค่ะสวัสดีค่ะแม่จิรศิลป์สวัสดีค่ะป้าโทน และทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดอกอมีเพิ่น
อิ่มหมดแล้วค่ะ ฮะ
เดี๋ยวสอน
ฮะ
อมีเห็นตะมอกิน กินอึ่งแล้วตัวมันเป็นลมแล้วบอก
อันนี้
สวัสดีค่ะน้องมิ้นลาค่ะสวัสดีค่ะ
มันกลัวอึ่ง
อ๋อเหรอ
กินแบบไม่ต้องทอนกินทั้งตัว
อยู่อยู่เสื้อตอนนี้
ค่ะ ป้า เช็ดกล้องหน่อยอ๋อ
ให้เข้าไปเอาเลย
กล้องไม่ชัดนะตะมอก
เรียบร้อยฮะ เราจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม
มาชิโจมา
สวัสดีพี่ทุกท่านนะสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ชิโจ
เห็นตะพอนไปหัน
ไปเลยครับ